ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย FC อ้อยครับ เย็ดเคเขารู้จักเราด้วยเหรอ หรือเขาปั่น ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูเล่นโง่แล้วก็มากระด่ากูอีก เฮ้ย ดูประจำด้วยเหรอ เย็ดเค โคตรเท่เลย
อีกแน่นอน
มันตีอย่างวะ
เล่นได้
Ultimate.
สวยครับนี่ได้หมดอย่างนี้หมด
Double.
กีล่าโอ้สวยไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
แล้วผมยิงไม่หยุดแล้วผมยิงไม่หยุด